ก็สวัสดีครับอยู่รายการ NOOBPLAYER ครับ ก็วันนี้เราจะมาแตก list ครับของ The Bus ครับผมเบอร์ไคเซอร์เวอร์เรียลครับ The Bus ครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว deck ผมว่าก็เก่งก็เก่งนะ ก็ถามว่ามีไหมก็มี ก็ค่อนข้างที่แบบว่าเท่นะ ใครชอบสายนี้แล้วแบบขอแค่เก่งที่สุดก็ต้องตัวนี้เลยครับผม ก็ตัว deck มันดีง่ายๆครับผมก็ผมใส่ The Bus สี่ใบครับ อ่า counter blast ครับนำการ์ดจากบนมือหนึ่งใบเข้าสู่ soul ครับ จนจบ turn และ unit ได้ ห้าพัน ครับ แล้วบวกหนึ่งได้ครับ อ่า และทำการต่อสู้ unit อ่าที่กำลังต่อสู้อยู่แถวหน้าทั้งหมดคู่แข่งเดี๋ยวถ้า ถ้า ในกรณีที่เรานำดราโกนิกไคเซอร์เวอร์เลียมเข้า soul ครับผม เราจะได้ power หนึ่งหมื่นแทนครับ แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่ง cri ครับไอ ได้คำว่าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ข้อล่างครับ อ่า ช่อง act ครับผมขา soul blast หนึ่งครับ ก็ ตัวว่าคำว่าไคเซอร์ครับหนึ่งใบครับ ได้การบวกหนึ่งไงครับ ก็จนจบ turn ครับ เราจะมีความเสียหายหนึ่ง damage ครับให้ตัวเอง ก็กรณีที่ใช้ก็ใช้กันดีๆนะครับผม ค่อนข้างดีเจ็บหนักนะ แล้วก็ต่อไปครับผมจะเป็น ร่างแรกครับผม อ่าดราโกนิกไคเซอร์ครับเวอร์มิเลียมครับ ก็ counter blast สองครับ แล้วก็ unit ได้ห้าพันแล้วบวกหนึ่ง critical ครับจนจบ turn ถ้าคู่แข่งมี rear guard แถวหน้ามากกว่าสองใบ อ่าแทนที่จะได้บวกหนึ่ง cri ครับคือนี่ได้ได้รับความสามารถคือ โจมตีแถวหน้าทั้งหมดครับของคู่แข่งครับผม ก็เคลียร์บอร์ดนะก็ deck มันก็ค่อนข้างโอเคนะ ในการที่แบบตี อ่า นี่คือตัวที่เกรดสามที่ผมว่าก็ค่อนข้างดีครับ อ่านะ ใน turn คุณถ้าคุณอยู่นี้อยู่ในช่องเพิ่มพิเศษครับ ก็อยู่ได้ห้าพันครับ ก็จะมีการปั๊ม stack พลังของ power ของตัวมันเองครับผม ในเพิ่มอีกช่องหนึ่งนะ แล้วก็ ในการต่อสู้ที่อ่า unit โจมตีครับ ความสามารถ auto คู่แข่งจะไม่ทำงานครับผม ก็ตีแล้วคือคู่แข่งไม่สามารถใช้ความสามารถ auto ได้ครับ ในกรณีแบบใช้ความสามารถ auto ไอ้พวกกาไอ้เพิ่มชิวอะไรพวกนี้ของตัวเองครับ ตัวต่อมาครับจะเป็น Spark Arrow Dragon ครับผม อ่า ตัวนี้จะเป็นของไมเทอร์นะ ก็ควรใส่สี่ใบเลยนะ ถ้า Vanguard ของคุณมีคำว่าไคเซอร์ soul blast หนึ่งครับ retire อยู่นี้ค้นหาคำว่าไคเซอร์ครับ ไม่เกินหนึ่งใบ แล้วก็ stand ครับในสภาพ stand อย่างเดียว แล้วก็จนจบ turn เมื่อ rear guard คู่แข่งถูก retire ปาอยู่นัดแทนการ retire ครับผม ก็ โจมตีเสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็ retire ที่เราคิด จาก retire ธรรมดาในการเป็นบายแทน อ่า ตัวนี้ใส่สีครับ ไคเซอร์ ไม่ติดว่าเป็นไคเซอร์ร่างแรกหรือร่างสองครับ ก็ขอแค่ติดว่าไคเซอร์อย่างเดียวก็พอ แต่ความสามารถนี้ใช้ได้แค่หนึ่งครั้งครับผม ก็จะเป็นถ้าอีกท่าหนึ่งคือสามารถเพิ่ม gift ได้ให้เรานะครับผม ต่อมาครับผมโจครับผม อันนี้ผมใส่สามไม้นะ ก็แก้ deck deck ของน้องซะหน่อย <laughs> อันนี้เขาจริงๆคือคน deck น้องแหละ อ่า เมื่อลงสนามครับ counter blast หนึ่งเลือก rear guard แถวอ่า เลือกแถวหน้าหนึ่งใบครับบาย แล้วก็ สามารถโยกแถวหลังขึ้นมาแถวหน้าได้ครับผมแค่ช่องว่างนะครับ ไอ้ระหว่างช่อง rear ครับก็ retire เสร็จแล้วก็โยกขึ้นมาหน้าครับผมแล้วก็ข้อล่างครับผมเมื่อจบการต่อสู้ที่ Vanguard คุณโจมตีถ้าคุณ ไม่อ่าไม่มี rear guard แถวหน้าอยู่ counter blast หนึ่งครับ stand rear guard ตัวนี้ครับก็จะเป็นการตีอีก wave หนึ่งนะให้เรา <laughs> ที่จริง deck มันตี wave มันน้อยน้อยน้อยจริงๆถ้าเราไม่ปั๊มกิฟหรือมีการลุกตีของโจโอนะครับ ตัวต่อมาครับจะเป็นซุยตันครับผม ซุยตันนี่เมื่อ rear guard ของคู่แข่งครับถูกบายหรือ ใน turn นี้นะครับผมอ่า และไออีเลเซอร์นะแต่ความจริงเราไม่ได้เล่นอีเลเซอร์ดากอนอยู่แล้วก็ถ้ามันมีการบายนะตัวมันเองได้ห้าพันครับต่อตัวที่บายครับ ก็เราตีประมาณสมมุติว่ามันมีสองตัวเราก็ได้หมื่นหนึ่งก็ให้ตัวนี้ได้หมื่นเลยครับ อ่าแล้วเมื่อจบการต่อสู้ที่ Vanguard โจมอ่าเมื่อจบการต่อสู้ที่นี้โจมตี Vanguard ถ้าแข่งไม่มี rear guard ครับแถวหน้าครับแล้วก็นำ unit เข้า soul แล้วจั่วหนึ่งครับ ก็เป็นใบเพิ่มมือนะก็ค่อนข้างที่ดีนะแล้วมี power ตีอะไรตรงนี้ ครับตัวเกรดหนึ่งครับผม อ่า Thunder Virus ครับอ่าเมื่อลงสนามครับเมื่อ ดูการ์ดสุดของกองเราห้าใบแล้วแสดงการ์ดคาว่าดราโกนิกไคเซอร์เวอร์เลียมครับผม ร่างแรกนะครับมันไม่ได้บอกว่าคำว่านะจะช่วยกันดูดีๆนะมันมีบอกนี้ด้วย ก็หรือแซงสปาร์เอโร่ครับก็ตัวนี้ ที่ช่วยเราได้หาการ์ดหนึ่งใบแต่นี่เราไม่ได้หยิบขึ้นมือฟรีครับต้องแลกกับการทิ้งมือหนึ่งใบ เดี๋ยวตัวทิ้งมือจะบอกอีกทีนะครับผมก็ เมื่อ Vanguard ของคุณโจมตีฮิตครับ ตีตัวไหนฮิตก็ได้ครับแต่ไงมันเราตีแถวหน้าตัวนี้ได้พลัง stack ครับผมที่สองตัว ได้หมื่นหนึ่งครับให้มันครับเป็นหนึ่งหมื่นแปดพัน ตัวที่สองเกรดหนึ่งนี่ผมคิดว่าควรใส่ละมันค่อนข้างโอเคด้วยเมื่ออ่า ไทยบันนะ <laughs> เมื่อจบการสู้ที่อ่า Vanguard โจมตีครับคุณสามารถเลือก unit หนึ่งตัวได้ สามพัน แล้วก็คู่แข่งจะไม่ได้มีความสามารถพิทักษ์ครับคู่แข่งจะไม่สามารถการพิทักษ์กับ unit ที่เราชี้ สามพัน ให้ได้ครับ ก็จะเป็นตัวเดียวที่แบบว่าเราดีข้าม พี จี ได้นะ rear guard ของอื่นของเราที่ไม่ใช่แวนนะแวนมันโดน พี จี แล้ว ก็นี่ครับตัวทิ้งมือครับ อ่า อ่าฟินิกครับผมอ่าเมื่ออันนี้มันจบหลอกสองนะ เทคจาก drop ครับเมื่อ rear guard คู่แข่งถูกบายครับคุณสามารถ call การ์ดนี้ลงช่อง rear ได้ครับแล้วก็บวกสามพันก็จะเป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งครับก็มาทำ wave เพิ่มครับเมื่อเราตีเสร็จใช่ไหมแล้วก็ call ลงมาครับปึ๊กปึ๊กลงมาใหม่ก็คู่กับการทิ้งมือตัวนี้นะครับ อันนี้ผมใส่สามใบนะเพราะว่าไปเน้นตัวตีมากกว่าเพราะ อยากได้อย่างอื่นอ่ะอ๋อเมื่อลงสนามครับดูการ์ดสุดห้าใบครับผมแล้วก็ แสดงการ์ดเกรดสามหนึ่งใบแล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบก็อันนี้น่าจะรู้กันแล้วแล้วข้อถ้าเคยมีการบายดูได้ห้าพันครับสูงสุดคือหมื่นสามนะมันจะแตกไม่ได้ ของ trigger ครับก็ฮิวใส่สี่ใบครับเออ พี จี ใส่สองผม แล้วแต่นะ คนจัดอะมัน front สองที่เหลือคีย์ล้วนครับ บางทีกรณีแบบว่าเราอยากเอา front front ก็ front สามหรือสี่ก็ได้ลดคีย์หรืออะไรก็ลองแก้กันดูครับ เพราะว่า trigger ตอนนี้มันจัดยังไงก็ได้นะ เพราะว่ามันยุคใหม่แล้ว เราไม่ต้องจัด list เหมือนกันก็ได้นะ ขอแค่แบบเรามีประสิทธิภาพในการเล่นมากที่สุดก็พอละ เดี๋ยววิธีการเล่นของ The Blood นี่มันค่อนข้างง่าย เดี๋ยวผมก็ขอแสดงเลย <laughs> ก็ง่ายมาก ท่าโจมตีท่าอะไรของมัน แต่ท่าปิดนี่แล้วแต่คนนะว่าจะลงได้เปล่า เพราะว่าผมบางทีผมเล่นแล้ว trigger board มั่งก็มีตัวของมาก็ไม่มี เดี๋ยวลองถ่ายเลยนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะ เพราะว่ามันข้อมูลมันผมไม่ได้เล่นสายนี้แน่นอยู่แล้ว อ่า ตัวเกรดสอง ช่วงเกรดสองนี่มีตัวแนะนำคือตัวที่ยืนหมื่นสองครับ ก็ลองหาดูนะ ใครมีลองมาใส่ก็ได้ครับ เพราะว่าเราต้องรักษา damage ดีๆครับ เพราะว่าเรื่องการเราใช้เทคเดอะบัตเองด้วย เดี๋ยวมาเจอกันตอนเล่นเลยครับ ช่วง play กันเล่นอีกแล้วนะ ก็แล้วแต่ตานะ อันนี้ผมก็สับสนเหมือนกัน อ่า ก็แบบติข้ามขั้นตอนตรงนี้ดูก็ได้ครับ แต่คือกรณีมือเน่าจริงๆนะ เอาแบบตาม play เลยผมก็ยังไม่รู้เลยว่าได้อะไร อ่า ถามว่ามือเน่าไหม รอบนี้ก็ถือว่าเน่าครับ ก็ผมจะเก็บหนึ่งเนี่ย ตัวเนี้ยผมค่อนข้างอยากเก็บไว้แล้ว เพราะว่ามันเป็นตัวที่เราทำตีได้ได้เข้าจริงๆ อ่ะ ผมลองเสี่ยงดวงไหมอ่ะ ผมเปลี่ยนโจกับตัวดีไว้นะ ผมไปที่ขออนุญาตสับนะครับ ผมขอเริ่มคนแรกนะครับ มันจะได้ง่าย หา Spark Arrow ให้ได้พอ โอเค ผมจะ Spark Arrow ละ <laughs> คือแบบมัน choice แบบมันค่อนข้างน้อยอ่ะ ก็ทิ้งมือหนึ่งใบครับ ถ้าไปทิ้งเหรอ ถ้าคุณคิดว่าแบบไม่แบบไม่มีเกมรับหรือไม่มีเกมอะไร คุณสามารถทิ้งแบบ อ่ะ เอาแบบไม่มีอะไรนะ ผมก็ทิ้งแม่ง <laughs> ผ่าน turn เอ่อ รับหนึ่งเมตรครับ เอ่อ อะไรคือมัน มันไม่มีตัวแล้ว เราก็ต้องเก็บคีย์ลัดคือใบนี้ไว้ครับ คือตอนนี้เราอยากดัน dam หรือกรณีที่คุณอยากทำ อ่ะ ผมเปิดห้า อยากดันละ เพราะว่าผมมีหนึ่ง dam แล้วก็โอเคละ สี่ ห้า โอ้โห บอด เปิดท็อปบอด อันนี้ไม่การเลย เฮ้ย เราวางขึ้นขาหลังได้ ถ้าเด็กไม่รีทายอะไรพวกนี้นะ <laughs> ตีครับ มา ไม่มีอะไร สามพันนี่ มันต้อง โอเค เราตีครับ แล้วก็ผ่าน ก็ถ้าสมมติตีเขาตีข้าง หรือแบบเราตีโดนจริงๆก็หนึ่ง หนึ่ง damage เอากรณีโดนนะ เอาแบบ จริงๆ <laughs> ก็จะเอาละ เราดีไลท์ครับ ใครเป็นไคเซอร์เบอร์เลียมอย่างแรกครับ ไปกิน ลูกเต่ารอบนี้ผมหาไม่เจอด้วย โอ้ย โอ้ตอน เออเจอแล้วเจอแล้ว โอเค แล้วเป็นไคเซอร์เบอร์เลียมครับผม ก็ต่อมา เราจะทำการ run เลยครับ ผมเจออย่างนั้นนะ ข้อ skill ครับ สอง Spark Arrow ครับ soul blast หนึ่ง retire ตัวมัน เอาดูง่ายๆคือแรมตอนนี้ผมน่าจะมากกว่าเขาด้วยซ้ำเพราะถ้าตีแบบจริงๆนะ อ่า ต่อมา เทคก่อนเลยนะเดี๋ยวกันลืมครับ เอาหนึ่งใบเข้า soul ครับ อันนี้เป็นไคเซอร์ครับ ได้หนึ่งหมื่นครับ เอาแบบเล่นแบบชุยๆเลยแบบไม่มีอะไรเลย stack โอเค มันหยิบตัวเองไม่ได้ โอ้โหเธอเชฟเมื่อกี้ชนะเลยปะ <laughs> โอเค ต่อมาครับ เราจะใช้เทคความสามารถของ The Bat ครับ โซบาครับ โซบาไคเซอร์สองใบ ได้เพิ่มอีกหนึ่งครับ แล้วก็สร้างความเสียหายคือผมเจ็บสอง damage ครับ อ่า ตอนนี้ก็จะเป็นที่กี่ได้นะ ผมหนึ่งได้เพิ่มอีกคือเป็นห้าได้ครับ อ่ะ เริ่มอยู่ที่การเจ็บของผมแล้วว่าดีเจ็บแบบไหนนะ อันนี้ได้ power ครับ ได้ห้าพัน อ่ะ Vanguard เลย ในกรณีเขา พี จี นะ ตามบอร์ดเช็ค ดอตัวหนึ่ง power คิดหนึ่ง อ่า ได้ได้ห้าพันชัวร์ กรณีเขามีเรียกาสอง มีเรียกาใบเดียว ก็ผมให้พลังด้านด้านล่างก่อนแล้วกัน แล้วก็ ถึงละ สอง สาม critical trigger power เอาให้ใครดี เอาตอนนี้คือแบบเอาพลังให้แบบผมอยากซัดตัวเดียวนะ หรือที่กระจายก็ได้นะ เอา power นี่คลิให้ให้นี่ก็ได้ครับ พี จี อ่ะ นี่ Vanguard ครับ อันนี้ได้ห้าพันเลนหนึ่ง แล้วได้ห้าพันเลน critical อยู่ตัวนี้ สามพันโยน ให้ตรงนี้ครับ คลิปนี้อาจจะช่วยหน่อยนะ เพราะว่า เด็กมันไม่แทบไม่มีอะไรเลย มันอยู่ที่คนเล่นด้วย อ่า ผมเอาไอ้นี้ก็เลยกัน โอเค แล้วก็ต่อมา แล้วก็ผ่าน turn ครับ เอาอันนี้เข้า soul ก่อน เจ็บ dam หนึ่ง สอง แล้วก็ผ่านเลย ก็ รอบนี้อยู่ที่การ์ดว่าเราจะการ์ดพอเปล่า ก็ถ้ามืออย่างเงี้ยมันเกรดสามมือผมว่าการ์ดพอไหม แล้วก็รีบปล่อย dam หนึ่ง dam สอง อ่ะ อ่ะ สมมติว่าขาดพอนะ อ่ะ สมมุติว่าผมขาดพอ อ่ะ โอเค ผ่าน turn ครับ อ่าเข้าอีกรอบหนึ่ง โอ้ final ฮิวิ โอเคต่อมาก็เราจะไม่ ride ครับเราจะทำการทำอีกรอบหนึ่งครับสมมติหนึ่ง retire ที่จริง ride ใหม่ก็ได้แล้วแต่แบบ อืม แต่คุณต้องเอาเดอะบัตเข้า soul เก็บไว้ในมือก็ได้ อ่ะ ride ใหม่ ride ไคเซอร์อีกรอบหนึ่งครับแล้วก็จุด โอเคก็ไอ้นี่มาช้าเกินไปเราก็ทำอะไรไม่ได้ บาสหนึ่งครับเอาหนึ่งใบเข้า soul ครับ ข้อข้อ คือต้องจบใน turn นี้อ่ะมัน ใช้เทคไคเซอร์อีกรอบหนึ่งครับ บทที่สองแล้ว ไอ้เหมือนเดิม หนึ่งหมื่น กับห้าพัน อะไร สองสาม คีพาวเวอร์หรอ ให้ตัวนี้กันแล้วก็ สี่ ห้า เด็ก อ่ะแล้วก็สามพัน ตัวนี้ กับตัวนี้ อืม ก็เด็กมันหมดละ <laughs> ผมไม่รู้ที่โชว์ท่าปิดยังไงแต่เด็กมันก็ได้ท่าปิดสูงสุดตอนนี้ถ้ามีโจโอก็จะได้ทำเวฟเพิ่มอย่างนี้ หรือแบบกรณีที่เราแบบได้ power trigger แบบ มากกว่าที่ผมเช็คนะ อ่าถ้าเจ็ดสอง damage ก็ front ที่เดี๋ยว <laughs> ตามนี้เลยนะ ก็ deck มันใช้ดวงมากไหมก็ค่อนข้างมากครับก็อยู่ที่คนด้วยว่า deck คุมบอร์ดได้ไงหรือคุม dam ได้ไงนะครับก็ deck ค่อนข้างโอดีนะถ้าใครชอบเล่น deck แบบนี้ค่อนข้างแบบว่าพิเศษกว่าชาวบ้านแล้วก็แบบทำการจริงหรือแบบฆ่าเกือบฆ่าตัวเองได้ถ้าเราปิดเขาไม่ได้เราก็ยอมตายดีกว่า <laughs> ประมาณนี้นะ ก็ deck นี้ก็ขอบคุณครับแล้วขอบคุณสำหรับน้องแบงค์ครับที่ให้ยืม deck มาเล่นครับผมก็ขอบคุณครับ ก็คลิปนี้ปิดภาพน่าจะมีเยอะแต่ติดตลกไปหน่อยก็ deck นี้ของ อวยนะเมื่อก่อนหมูอวยนะรู้มากเลยนะครับ <laughs> โอเคงั้นขอบายครับอย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์ครับเจอกันครับ